สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล กันเช่นเคยครับผมวันนี้จะมาทำเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับผม เรียกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นของอำเภอวังสะพุงเลยนะทุกคน จังหวัดเลยไม่ใช่ว่าจะรู้จักกันทุกอำเภอนะทุกคนบางคนก็ไม่รู้จักนะครับอำเภออื่น ซึ่ง เมนูจุ่มนี้ครับผมเป็นเมนู ออกมารับรองอร่อยแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดให้ทุกคนรับชมนะครับผม ครับผมมาชมส่วนประกอบของจุ่มกันนะครับผมนี่ประกอบด้วยครับผมนี่ ซอสเย็นตาโฟนะครับเราจะใช้ประมาณสองทัพพีนะครับผม แล้วก็เต้าหู้ยี้ครับผม จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ก้อนครับผม ถั่วลิสง ที่เราคั่วกันใหม่ๆนะครับหนึ่งกิโล
อันดับแรกคั่วถั่วลิสงก่อนเลยครับผม
หมูประมาณ สี่ร้อยกรัมนะครับผม ตีนไก่หนึ่งกิโลเลือดไก่สองก้อนครับผม หอมแดงประมาณสามขีดนะทุกคนไข่ไก่สามฟองอันนี้จะเป็น หมี่ขาวครับผม หมี่ขาวหนึ่งกิโลแล้วก็ ผักกาดขาวครับผม ตามใจชอบเลยนะทุกคนหนึ่งถึงสองหัวก็แล้วแต่นะครับผมผักบุ้งจีนนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะ ปรุงกันตอนที่ประกอบเลยนะครับผมสัดส่วนก็จะบอกกันตอนนั้นเลยนะทุกคน ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับอันดับแรกเราจะทำการลวกเลือดไก่กันนะคนเพราะว่า เลือดไก่ถ้าเราใส่เลยนะมันจะทำให้ น้ำจุ่มของเราสีดำนะครับผมจากสีชมพูกลายเป็นสีดำไม่น่าทานนะทุกคนต้องลวกให้สุกก่อนนะครับผม ลวกประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมแล้วก็พักเขาให้เย็นนะทุกคนเกลือเล็กน้อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่ตีนไก่ลงไปต้มให้เปื่อยเลยทุกคน เมนูอาหารพื้นบ้านนะทุกคน แต่ หน้าตาออกมาน่าทานมากแน่นอนครับ เมนูจุ่มของเรา กรรมวิธีก็จะ ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะทุกคน เรามาทำการตำถั่วลิสงให้ละเอียดนะทุกคน นี่นะครับผม ถั่วลิสงก็ต้องคั่วสดๆใหม่ๆนะครับเพราะว่าจะหอมนะ ถ้าซื้อสำเร็จรูปมาก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าจะไม่ได้ความหอมความใหม่นะทุกคนเพราะว่า เราไม่รู้ว่า สำเร็จรูปนะเขาทำมาตั้งแต่ตอนไหนนะทุกคนแต่อย่างนี้คือเรารู้เลยครับว่า เราเพิ่งคั่วกันเมื่อกี้นะครับผมนี่นะครับถั่วลิสงที่เราตำละเอียดก็จะประมาณนี้ทุกคน วัตถุดิบหลักของเราทุกคน นั้นเราจะทำการตำหอมแดงนะทุกคน ผมจะบอกเคล็ดลับนะทุกคน ไม่ให้น้ำหอมกระเด็นนะครับผมเราจะใส่ถั่วลิสงเล็กน้อยนะทุกคน ทริคนะครับผม ทริคพิเศษไอ้เทคนิคเคล็ดลับของ O jO ชาแนลนะทุกคน นี่นะครับผม เราได้แม่ครัวพิเศษมานะน้องสาวผมเป็นคนทำนะทุกคน ควบคุมการทำโดย O jO ชาแนลนะทุกคน อันนี้ตำเสร็จไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการปรุงเครื่องกันนะทุกคน ครับผมจากนั้นก็จะใส่เต้าหู้ยี้ทุกคน ลงไปตำกับหอมแดงนะครับผม ประมาณ สามก้อนนะทุกคน
น้ำนิดนึง
น้ำนิดนึงครับคลุกคลิกคลุกคลิกนะทุกคน ครับผมจากนั้นเราจะใส่เนื้อหมูลงไปครับผม ผสมนะทุกคน จากนั้นเราจะตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม แล้วเราจะใส่ถั่วลิสงลงไปผสมด้วยนะครับ ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับผมแต่ว่าถั่วลิสงเราจะใส่อีกทีนะจนหมดเลยทุกคน ครกมันค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะครับผมปกติก็จะใส่ตำรวมกันไปหมดเลยนะทุกคน จากนั้นเราก็ทำการตักใส่กระมังครับผม ใส่กระมัง อาหารพื้นบ้านจริงๆครับ อยู่กับพื้นเลยครับ <laughs> ตอนนี้ ทำมันบ้านอย่าซีเรียสเลยนะครับผมทำทานในครัวเรือนนะทุกคน ครับแล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปครับผม
ไปไปครับ
เดี๋ยวเรา รอให้น้ำซุปเดือดนะครับผม ครับผมน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่เครื่องลงไปครับผม ใส่ไปให้หมดเลยนะครับผม จากนั้นทำการคนครับผม จากนั้นใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปครับผม คนให้ทั่วๆครับ
ไม่ใส่
สีสันสีชมพูน่าทานแล้วนะคน เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างครับ จุ่มของเราก็ใส่น้ำปลาลงไปครับผมประมาณสองทัพพีนะทุกคน ถ้ารสชาติจืดก็เพิ่มไปได้อีกนะครับ นี่ครับจากนั้นใส่น้ำตาลทรายครับผม จากนั้นก็ใส่รสดีลงไป เพิ่มน้ำลงไปอีกเล็กน้อยครับทุกคนเพราะรู้สึกว่า
ไม่น้อย
ข้น จากนั้นก็ทำการใส่ ตีนไก่ที่เรานี่ทุกคนเราต้มเปื่อยๆลงไปนะครับผมนี่
ไม่
จากนั้นเราก็ใส่เลือดไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปครับผม นี่นะครับผมหน้าตาสีสันน่าทานมาก
ไม่ค่อย
แต่ถ้ารู้สึกว่าข้นนะครับผมก็เติมน้ำแล้วก็ เติมไอ้น้ำเย็นตาโฟลงไปนะครับผม มันจะได้ไม่ดูข้นเกินไปนะครับผม
พัก
นี่ ครับผมหม้อนี้ก็ทานได้ประมาณ สิบกว่าคนเลยนะทุกคน จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปครับผม ใส่ไข่ลงไปเลย เพิ่มความนัวความแซ่บ เมนูนี้ขาดไข่ไก่ไม่ได้นะทุกคน
แล้วก็คน
คนๆครับผม
ให้มันใส่
คนไปให้มันทั่วๆนะครับ และปิดท้ายด้วยแป้งมันครับผม ใส่ลงไปเลย ครับคนให้แป้งมัน ทั่วๆและสุกนะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟครับผมกับเมนูจุ่มอาหารพื้นบ้านของ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผม เพราะว่าทำทานต้องสุกสุขลักษณะนะทุกคน จากนั้นก็ล้าง นี่ทุกคน ล้างนะครับล้างที่จริงล้างไปรอบนึงแล้วแหละแต่ล้างอีกนะครับ พอเราหั่นเนาะ ทานเองนะครับผม ถ้าทำไม่สะอาดทุกคน เดี๋ยวจะท้องเสียนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลวกนะครับผักบุ้งกับเส้นหมี่ สี่สามสองหนึ่ง ครับผมหน้าตาของจุ่มนะครับผมของดีวังสะพุงนะครับผมหากินได้ยากนะทุกคน เรียกว่าน่าจะมีเฉพาะวังสะพุงนะทุกคนเพราะว่าอำเภออื่นเห็น สืบๆมาก็ว่าเขาไม่รู้จักกันนะครับผม แต่นี่เป็นของเด็ดเลยทุกคนหน้าตาก็อย่างนี้ครับผม ทานคู่กับผักกาดขาวผักบุ้งลวกนะครับผม นี่แล้วก็ปรุงด้วย น้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายพริกป่นนะทุกคน เมนูจุ่มนะครับผม น่าทานมากครับ อาหารพื้นบ้านของอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ที่ไหนมีแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ บอกเลยครับว่าเมนูนี้อร่อยมากๆครับผม อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ช่อง O jO ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ